ครับ
ครับแล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับที่สำนักค่ายมวยเพชรยินดีนะครับก็มีการประชุมจัดอันดับนะครับแล้วก็คัดเลือกนักมวยยอดเยี่ยมแล้วก็คู่ดุเดือดประจำเดือนนะครับสำหรับคู่ดุเดือดประจำเดือนที่ผ่านมานะครับ2คู่ครับโหวตเท่าไหร่คะแนนก็เท่ากันครับก็เป็นราวีลูกสวนนะครับกับเพชรโทไฟเตอร์ muaythai แล้วก็ดินเนื้อทองหมวดพง191กับเดชเพชรวอสังประภัยควบ2คนเลย2คู่นะครับควบคู่ดุเดือดนะครับแล้วก็นักชกยอดเยี่ยมก็เป็นกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับอ่ะมาดูกันครับคู่นี้คู่เอกแล้วนะครับยกนี้ยก2ครับ
ก็ยินดีกับนักชกที่ได้รับรางวัลครับคู่มวยดุเดือดแล้วก็นักมวยยอดเยี่ยมด้วยครับกินกันไม่ลงจริงๆครับเมื่อวานนี้ครับบรรยากาศการโหวตนะครับคู่มวยดุเดือดเพราะว่าเดือดสมราคาจริงๆครับแหมถ้าจะจิ้มมานี่เต็มไปหมดแล้วครับคู่มวยดุเดือดของรายการศึกเพชรยินดีและมวยมันวันศุกร์ครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ที่ทำการแข่งขันและถ่ายทอดสดทางช่อง True4U หมายเลข24เป็นประจำครับ
เรียกว่าหนักใจท่านคณะกรรมการแล้วครับวันนี้ก็โอ้โหได้ลุ้นหลายคู่เลยครับมาตั้งแต่คู่แรกด่วน99กับมังกรเหล็กคู่ที่2เพชรเดินชนกับเจริญสุขแล้วก็คู่รองที่เพิ่งผ่านไปแก่นแก้วกับเดชเพชรแต่ว่ามาดูคู่นี้ครับมาจะดูเดือดเร้าใจสักแค่ไหนแล้ววันนี้ต้องขอบคุณครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์และต้องขอบคุณนะครับท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดรวมถึงคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสม OT ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอขอบพระคุณครับ
ทั้งคู่ถือว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะมากนะครับในผลงานหลังครับเสาโทนี่ก็สู้กับพวกปืนกลตอสุรัตน์ดีเซลเล็กเพชรยินดีหยกมรกตวอสังประภัยครับเพชรอนุวัฒน์นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสู้กับโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับแล้วก็ชนะพีรพัฒน์ในผลงานล่าสุดถือว่าเป็นมวยเกรด A บวกเลยครับในรุ่นน้ำหนักประมาณแบนตัมเวทนี่แหละครับ
รุ่นนี้นี่ถ้าโชว์ฟอร์มดีๆครับรักษามาตรฐานดีนี่โอ้โหคู่ชกเพียบครับอย่างที่ทราบครับรุ่นนี้ครับของเพชรยินดีระดับ top ครับตัวจัดๆของประเทศนี่อยู่ในสายศึกเพชรยินดีทั้งหมดแล้วครับเดินต่อครับทางด้านของเสาโท เตี้ยกว่าสั้นกว่าครับยืนห่างๆอยู่ระยะแข้งรุ่นน้องครับดูครับแม่เพชรอนุวัฒน์ถือว่าวางแผนได้ดีครับมาถึงตรงนี้ครับปลายยกที่2ก็ยังไม่เพลียงพล้ำรุ่นพี่แล้วครับ ครับจิ้มมาซ้ายวางแข้งขวานี่ครับเกี่ยวได้แล้วก็หักทิ้งลงไปเลยครับเพชรอนุวัฒน์ แม่ดูเหมือนจะ ไม่เร่งไม่รีบแต่ว่าดูครับจังหวะสำคัญสำคัญทำได้ดีครับ
ว่าเรียกว่าวันนี้ครับว่าเจอรุ่นพี่ ชื่อเสียงกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่เหนือกว่าดูแล้วไม่ตกใจครับเพชรอนุวัฒน์ ตั้งใจจริงๆครับเพราะว่าอย่างที่คุณออสกับคุณติ๊บเรียนไว้คู่นี้ผู้ชนะนี่มีโอกาสเป็นอย่างสูงเลยครับในการเป็นตัวยืนชิงแชมเปี้ยนรุ่นแบนตัมเวททุกวันเลยทีเดียวเรียนเชิญครับพรรคพวกของคุณจิ้นเจเจเจอกันที่ขอนแก่นขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789ครับพร้อมด้วยของสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาขอขอบพระคุณครับ
ตามกันนะครับยกนี้ยก3แล้วนะครับคู่เอกเสาโทกับเพชรอนุวัฒน์นะครับ118นะครับกรรมการชุมพลเห็นว่าใกล้เชือกแล้วมันออกอาวุธกันไม่ได้ครับดึงมากลางเวทีครับโอ้
โอ้ย
ย ศอก
โอ้โห
โอ้นับเลยครับศอกครับไหวไหมครับไม่ไหวครับ
โอ้โห
โอ้ศอกเดียวครับโอ้โหศอกเดียวลิเกเลิกเลยครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับเร็วมากครับนี่ครับสะใจครับทางด้านของเสาโทออัจฉริยะครับศอกซ้ายครับศอกเดียวเลยครับโอ้โหปิดเกมเร็วครับยกที่3เท่านั้นครับ เสาโทออัจฉริยะครับชนะน็อกทางด้านของเพชรอนุวัฒน์นอนี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มาดูจังหวะจบเกมครับ
โอ้โหนี่ครับมาบวกกันครับโอ้โหแต่ว่าศอกของเสาโทถึงก่อน โอ้โหนี่ครับ โอ้โหเมาเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ตาลอยเลยครับคุณบอลครับนี่ครับโดนเต็มๆแล้วครับไม่ทันระวังครับทางด้านของเพชรอนุวัฒน์ดูครับจังหวะจะเข้าไปครับนี่ครับโอ้โหดักรออยู่แล้วครับทางด้านของเสาโท
ครับ นี่ครับโอ้โหเรียกว่าวันนี้มาโชว์ผลงานได้สวยเลยครับสำหรับเสาโทออัจฉริยะนะครับเอาชนะน็อกรุ่นน้องครับเพชรอนุวัฒน์